ดูเจ้าตัวเล็กดิ กินนมแม่เขาน่าเอ็นดูเชียว อ๋อ เนี่ยควรเป็นแม่ ยอมอดทนทุกอย่าง ลูกก็กินไปก็เล่นไปดูดิ อืม เหมือนเด็กเลยอะ พฤติกรรมน้องแมวไม่ต่างจากเด็กเลย ไอ้เจ้าตัวนู้นดูกินจนหลับแล้ว เอา เอา ดู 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 ไม่น่าเอ็นดูจริงๆอะ ตัวนี้พอยิ่งโตสีก็ยิ่งเข้มขึ้น แม่จะลุกไปไหนก็ไม่ได้เนาะ นานมากแล้วอะนี่ดูก็กินอยู่ กินจนหลับอะ ไอตัวเล็กอะ ไอตัวสีเข้มนี่เออกินมั่งเล่นมั่ง ไอตัวนั้นกินจนหลับ ตื่นมาก็กินอีก ดูเขา โอ้ยเนาะ ไม่คิดจะให้แม่ไปพักเลยเลย ดู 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 โอ้ย อะไรจะขนาดนั้นละจ๊ะ เสียงนกร้องจุ๊บจิ๊บ จุ๊บจิ๊บอยู่บนต้นไม้ นอนบินไปแล้ว ส่องเจ้าแมวดีกว่า มีความสุขกับน้องเหมียวดีกว่า อิจฉา ดูดูท่ากินทั้งสองตัวเลยอ่ะ โหนี่ถ้าก็มีหลายตัวทำยังไงเนี่ย ไม่แย่งกันหรือ ดีนะว่ามีแค่สองตัว เออ บางแมวบางตัวเนาะ ลูกก็เยอะอยู่ เหมือนหมาเหมือนกัน ลูกตั้งสี่ห้าตัว โอ้ย แล้วกินกันยังไงเนี่ย นี่ขนาดสองตัวดู ไอ้ตัวนู้นสีจางๆเหมือนแม่ ไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ กินก็น้อย กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน แล้วก็กินต่อ ไอ้ตัวสีเข้มเนี่ย ดูจะแข็งแรงกว่า กินไปบริหารเต้านมแม่ไป ดู ดู เดี๋ยวก็ทำตาเป้วๆ หันมาทางเราทีนึง แล้วก็หันไปกินต่ออีก ตะกี้พลไม่ได้ถ่ายมายืนดูเฉยๆ แล้วเข้าไปเอา ไปเอาโทรศัพท์ออกมาถ่าย เห็นก็น่ารักดีอ่ะ ก็อยากแบ่งปันความสุขเนาะ ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยอะ คือเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุข มีความสบายใจก็อยากแบ่งปัน ชอบอะ ดูแล้วอบอุ่นดี ไอ้เจ้าเหมียวตัวนี้มีความอดทนสูงมาก อีกตัวหนึ่งอะชอบ ชอบกัดลูกอะ ชอบดุลูก ลูกก็ อ่า เสีย ไม่ค่อยรอดอะ แล้วเขาไม่ค่อยใส่ใจ ไอ้เจ้าตัวนี้ใส่ใจทั้งๆที่ก็เป็นคุณแม่มือใหม่นะเนี่ย เพิ่งมีลูกเป็นครั้งแรก ครอกแรกของเขา เขาก็ดูแลเอาใจใส่ลูกดีดูไม่ ไม่ลุกไม่ไม่ดุลูกเลยอะ ลูกจะทำยังไงก็ได้ มีความอดทนสูงมากต่างกับไอ้เจ้าเจ้าสีดำนั่นนะไอ้เจ้าสีนิลน่ะ ต่างกันเยอะมากไอ้นู้นไม่ได้กินแป๊บๆเดี๋ยวก็เอามือตะปบตะปบ ตัวนี้ไม่อะ นอนเฉยมีความอดทนจริงๆ ไอ้เจ้าพวกนี้ก็กินมั่งเล่นมั่งดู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 เอาบริหารไปขยับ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 ไปเรื่อยเลย กินแล้วก็เล่นกินแล้วก็เล่นดูเขาดูเขา เออ ไม่กวนแล้วมีความสุขไปเถอะ โอ้ยสงสารก็แต่แม่มันเนาะ อีกนานแค่ไหนเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วว่ากินอะไรกันนักกันหนา สงสารแม่มั่งเถอะพอแล้ว เจ้าเหมียว